สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Cryptobobo อีกแล้วนะฮะ โบรู้ว่าทุกคนอยากจะเป็นต้นสายวันนี้โบก็เลยอยากจะให้ทุกคนรู้จักกับเจ้า chain Avalanche นะฮะ แล้วเจ้า chain Avalanche นั้นมันมีดีอะไร ส่วนตัวโบยังไม่ทราบฮะ แต่ที่โบรู้ก็คือว่าโอกาสที่เราจะมาเป็นต้นสายเนี่ยมันมาถึงแล้วฮะ ซึ่งทุกๆคนก็คงจะรู้จักกับเอ่อเจ้าพวกเหรียญ DAO Maker หรือว่าเจ้าเหรียญ CIDO อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ หรือไม่ก็ Polkastarter เออซึ่งเหรียญพวกนั้นเนี่ยก็คือเจ้าเหรียญ Launchpad เป็นเหรียญที่จะทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มตัวกลางในการเอ่อทำ IDO หรือ ICO ให้กับเอ่อเหรียญหรือโปรเจกต์สตาร์ทอัพใหม่ๆบน chain นั้นๆ ซึ่งเหรียญ DAO Maker เนี่ยกับ Polkastarter เนี่ยตอนนี้เขากำลังเป็น Launchpad ตัวหลักๆสำหรับเจ้าเหรียญเกิดใหม่บน chain Ethereum เนาะแล้วตอนนี้ Polkastarter ก็เริ่มขยายไปบน Binance Smart Chain แล้ว แต่บน Avalanche เนี่ยมันเพิ่งจะมีฮะเพิ่งจะมีเหรียญเอ่อ IDO Launchpad ตัวแรก นั่นก็ชื่อว่า Avalanche เหมือนกันฮะ มันคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเอ่อเขาแค่เปลี่ยนเป็น Launch อย่างเงี้ยฮะ กับ Launch เอ่อชื่อ chain หลักก็คือ Avalanche Launch เอ่อเอาจริงๆโบไม่รู้อ่ะโบออกเสียงถูกหรือเปล่า อ่ะ ช่างเหอะ แล้วเจ้าเหรียญ Avalanche เนี่ย มันน่ากาวยังไง ก็อย่างที่บอกไปฮะ มันเป็นเหรียญ Launchpad ครับ แปลว่าหากเรามีเหรียญ Launchpad เนี่ย มันจะทำให้เราอ่ะสามารถเข้าร่วม IDO ในเหรียญสตาร์ทอัพใหม่ๆบน chain ได้เลย ทำให้เราเอาง่ายๆก็คือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นต้นสายในโปรเจกต์หลายตัวที่กำลังจะเกิดขึ้นบน chain Avalanche นะครับ อ่ะ ขอให้ get อย่างนี้แล้วกัน แล้วเราจะเป็นเจ้าของเหรียญ Launchpad ตัวนี้ได้ยังไง ซึ่งเหรียญ Launchpad ตัวนี้เนี่ยกำลังจะเปิดขายในวันพรุ่งนี้ครับ ตอน เจ็ดโมงเช้าเวลาประเทศไทย โบอาจจะมาแจ้งข่าวช้าไปเพราะว่าเอ่อติดธุระนิดนึงแต่ยังมีเวลาให้เตรียมตัวทันก็ขอให้ทุกคนรีบๆทำนะฮะ โดยเหรียญ Avalanche เนี่ยจะมีตัวย่อเป็น XAVA นะฮะ หรือ XAVA นะฮะ แล้วกำลังจะถูก list วันพรุ่งนี้นะฮะ ตอนเอ่อเจ็ดโมงเช้าเวลาไทยนะครับ แล้ววิธีการซื้อขายเนี่ย เราจะไม่สามารถซื้อบน Pancake Swap หรือบน Uniswap หรือว่าบน Exchange ใด ๆ เราจะสามารถซื้อขายได้ที่เดียวก็คือบน DEX หรือ Decentralized Exchange ที่วางอยู่บน chain Avalanche นะฮะ ซึ่งเอ่อ DEX ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าเจ้า Pangolin ครับ หรือเจ้าตัวนิ่มนั่นเอง วิธีการที่เราจะโอนเงินเข้ามาอยู่บน chain นี้ได้เนี่ย อาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วง ขอให้ทุกคนทำตาม step ที่โบบอกทุกอย่าง ก็จะสามารถทำได้ไม่ยากเลย เราค่อยๆ คลิกแล้วค่อยๆ ดูไปด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์ทุกลิงก์สำหรับทุกเว็บไซต์ที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะฮะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ไว้ข้างใต้คลิปเลย ส่วนใครที่เอ่อไม่รู้นะฮะ การที่จะเข้าถึง DEX ได้เนี่ย เราจะต้องมี personal wallet ซึ่งโบใช้เป็น MetaMask นะครับ ก็ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะติดตั้ง MetaMask ยังไงเนี่ย ขอให้ชมคลิปนี้ของโบ ชี้ไว้อยู่มุมขวาบนฮะ แต่โบจะแปะไว้ข้างใต้คลิป YouTube เหมือนกัน โอเค หลังจากที่เราเข้าใจสิ่งที่เราต้องมีแล้ว นั่นก็คือเจ้า MetaMask เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราต้องทำยังไง โบมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะใช้ Binance เนาะ ก็วันนี้จะสอนเป็น Binance เป็นหลักเลยแล้วกัน สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือเจ้าเหรียญ AVAX ฮะ นั่นก็คือเจ้าเหรียญของ Chain Avalanche ฮะ อารมณ์แบบ Chain Binance ก็จะมีเหรียญ บี เอ็น บี Chain Avalanche ก็จะมีเหรียญ AVAX นี่นะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้เหรียญ AVAX นะฮะในการโอนเงินเข้าไปยัง Chain Avalanche ได้ สิ่งที่โบอยากให้ทุกคนทำก็คือซื้อเหรียญนี่ฮะ นั่นก็เพราะว่าการที่เราจะโยกเงินไป chain นั้นได้เนี่ยมันมีแค่ทางเดียวฮะ ถ้าทุกคนถามโบว่าเราจะต้องซื้อเหรียญ AVAX กี่เหรียญ โบอยากจะบอกทุกคนว่าขึ้นอยู่กับคุณเลยฮะว่าคุณอยากจะซื้อเหรียญ XAVA กี่เหรียญ แล้วเหรียญ XAVA จะราคาเท่าไหร่ เหรียญ XAVA เนี่ยจะเปิดตัวขายในราคา ศูนย์จุดศูนย์สามห้า ยู เอส ดี นะฮะ ต่อ หนึ่ง เหรียญ แปลว่าราคาถูกมากๆ แต่ราคาเนี่ยโบบอกเลยว่าราคาเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปเร็วมากๆ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเปิดตัวของพวกเหรียญ ไอ ดี โอ Launchpad เนี่ย ยิ่งเรามีเหรียญเยอะยิ่งดีฮะสำหรับเหรียญ Launchpad เนี่ย เรียกอย่างนี้ดีกว่าครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สมมุติว่าโบอ่ะอยากจะซื้อ AVAX สัก ยี่สิบแปด หรือ สามสิบ AVAX ก็ได้ ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะ แล้วที่คุณต้องทำก็คือว่ามา withdraw ฮะ อ่ะ หลังจากที่คุณมาหน้า withdraw เนี่ย address อ่ะต้องโอนไปที่ไหน อยากจะบอกว่าไม่ใช่โอนเข้า MetaMask นะฮะ อย่าเพิ่งโอนเข้า MetaMask ห้ามเด็ดขาด ขอบอกว่าห้ามเด็ดขาด นั่นเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องไป set up เอ่อ AVAX Wallet ก่อนฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนี่ครับ คลิกเข้าลิงก์นี้นะฮะ โบจะแปะไว้ข้างใต้โพสต์ครับ โอเค หลังจากที่เรามาที่หน้านี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า create a new wallet ครับ อ่ะ เราก็เขียนว่า generate key phrase นะ อันนี้โบจะสาธิตให้ทุกคนดูเลยจะได้ไม่งง แล้วเราจะได้ทำไปพร้อมๆกันเลยนะ อ่ะทำพร้อมกันเลยดีกว่า generate generate key ปุ๊บ นี่มันจะขึ้น seed ขึ้นมา ขอให้ทุกคนจดไว้นะฮะ อย่าถ่ายลงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆก็ตามนะฮะ อย่าทำอย่างนั้น เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนแฮ็กเสี่ยงทุกอย่างฮะ ของแบบนี้เราไม่ควรจะโชว์ใครเนาะ นึกซะว่าเป็นหนังโป๊แล้วกันครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยจดเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด access wallet เขาจะหลังจากนี้เขาจะดูว่าเราอ่ะจดจริงหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะไม่รับผิดชอบนะฮะ หากหากเราลืมเนี่ย เขาจะไม่รับผิดชอบ เราก็จำเป็นที่จะต้องยืนยันโดยการที่กรอกลงไปซะ เสร็จแล้วก็กด verify ฮะ พอ verify เสร็จเนี่ย เขาจะให้เรากด access wallet ครับ เราก็กดเข้าไปเลย อ่ะ พอเรามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ทุกคนอาจจะงงแล้วก็ไม่คุ้นเคยเลย สิ่งแรกที่โบอยากให้ทุกคนทำก็คือมาตรงนี้ครับ กด save account ตรงมุมซ้ายล่างนะ เนี่ย save account ก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ได้กด save เนี่ย เวลาเราจะมาล็อกอินในเว็บ wallet ของ AVAX อีกรอบเนี่ย มันจะให้เราพิมพ์ seed ใหม่หมดเลยฮะ ซึ่งอันตรายมากๆ อ่ะ เราก็กด save account เนาะ แล้วเราก็พิมพ์อะไรลงไปก็ได้ฮะ ตรงนี้จะพิมพ์เป็น Bobo แล้วกันฮะ แล้วก็ password อ่ะหลังจากพิมพ์ password เสร็จนะฮะ อย่างน้อย เก้า ตัวนะครับ ก็กด save อ่ะกลับมาหน้า เอ๊ะ พอมาถึงหน้านี้เนี่ย ไม่อยากจะให้ทุกคนตกใจ เพราะว่ามันมันไม่ยากเลยฮะ นี่ครับ ตรงนี้มันจะให้เลือก chain เนาะ เรากดตัว X ครับ เรามาตรงนี้ copy copy เสร็จปุ๊บ ไปหน้า withdraw ฮะ paste address ลงไปเลยครับ เลือกเป็น chain AVAX เนาะ เนี่ยมันจะเลือกให้เป็น AVAX เลย ของ Binance คือดีมากๆ ต้องการจะถอนเท่าไหร่ก็กด max ไปเลยฮะ ของโบเนี่ยกด max ไปเลย แล้วก็เลือกปุ่ม withdraw ถึงท่อนนี้คงไม่ต้องสอนนะ ทุกคนก็กดไปเลยฮะ เดี๋ยวโบก็จะทำของโบเอง อ่ะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเอ่อทุกคนไม่จำเป็นต้องกด save address นะครับ เพราะว่าเอ่อของเจ้า AVAX Chain เนี่ย address มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ครั้งที่มีการฝากเงินเข้าไปเนี่ย เออไม่ต้องไม่ต้องไปกด save address กด complete ไปเลย อ่ะพอเรามาตรงหน้านี้ฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราเรารอเงินเข้ามาในเจ้า Avalanche Wallet ก่อนเนาะ ระหว่างที่เรารอเนี่ย สิ่งที่เราจะสามารถทำได้เนี่ย ก็คือเพิ่ม mainnet ของ Avalanche เข้าไปใน MetaMask ครับ วิธีเพิ่มก็ง่ายๆฮะ มี สอง วิธี ซึ่งโบจะขอแนะนำวิธีที่ง่ายมากๆก่อน นั่นก็คือเข้าตามลิงก์นี้นะ พอเราเข้าตามลิงก์นี้มาเนี่ย เอ่อ นี่ก็คือเจ้า DEX ที่เรียกว่า Sushi Swap นะฮะ สิ่งที่ Sushi Swap ทำให้เราเนี่ยมันเจ๋งมากฮะ คือมุมขวาบนเราอาจจะเห็นเป็น Ethereum หรือ บี เอส ซี นะฮะ ง่ายๆเลย คุณก็แค่มากดตรงคำว่า Avalanche ฮะ ของโบมัน auto ให้แล้วนะ เพราะว่าโบมีอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วอะถ้าโบไปกดเจ้า chain ที่โบไม่เคยมีเลยอะนี่ฮะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ฮะ allow this site to add network คือมัน add auto ให้เลยครับ แล้วก็กด approve ไปเลย switch network ปุ๊บ นี่ มันก็จะเด้งขึ้นมา auto เลยฮะ คราวนี้ใน wallet โบเนี่ย นี่มันจะขึ้น chain Matic โผล่ขึ้นมาให้เลยฮะ ซึ่งสำหรับหลายๆคนเนี่ย ถ้าเกิดกดเป็น Avalanche มันก็จะขึ้น chain Avalanche ขึ้นมาให้ทันทีเลยครับ อ่ะ ส่วนวิธี manual นะครับ ก็ตามนี้เลยฮะ เอ่อ คุณก็มาตรง MetaMask นะครับ แล้วก็มากดตรงข้างบนนี้ เลือกเป็นกำหนดค่า อาร์ พี ซี เอง แล้วก็ copy paste ทุกอย่างฮะ network name Avalanche paste ลงไป อาร์ พี ซี copy paste ลงไป chain ไอ ดี copy paste ลงไป symbol AVAX copy paste ลงไป แล้วก็ตรงนี้ก็ copy paste ลงไปนะครับ อ่ะ แค่นั้นเลย นั่นคือวิธี manual ฮะ ส่วนวิธีที่สะดวกของโบเนี่ย ใครอยากจะใช้วิธีนั้นก็เชิญเลยครับ กลับมาหน้านี้แล้ว เราจะเห็นได้ว่าเอ่อเงินที่โบโอนมาเนี่ย ได้เข้ามาในกระเป๋านี้แล้วนะครับ เมื่อมันเข้ามาในกระเป๋านี้แล้วแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องโอนเจ้าเหรียญ AVAX เนี่ยเข้าไปยัง MetaMask ครับ แต่มันไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิด แล้วมันก็อาจจะยากสำหรับมือใหม่ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนทำตามที่โบสอนนะฮะ มากดตรงคำว่า cross chain ครับ พอเรากดตรง cross chain เสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็น X กับตัว P นะ อยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนเอ่อตรงตัว P เนี่ยเป็นตัว C ครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยกดเป็น max เลย พอ max เสร็จปุ๊บก็กด confirm ครับ แล้วก็กด transfer เมื่อกี้มันให้กด สอง รอบนะ กด confirm เสร็จปุ๊บ ต้องกด transfer ด้วย ระหว่างนั้นเราก็รอแป๊บหนึ่งครับ อ่า มันขึ้นว่า fund transfer between chain แบบ complete นะฮะ มันขึ้นว่า complete แล้ว อ่ะ เราก็จะเห็นว่าเหรียญมันหายไปนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะฮะ มันยังอยู่ครับ บางครั้ง balance ตรงนี้เนี่ย มันจะขึ้นว่าศูนย์นะฮะ ไม่ต้องตกใจครับ เรามาตรงหน้า send ใช่ไหมครับ เรากด refresh รอบหนึ่งก่อน พอ refresh เสร็จเนี่ย เงินมันจะเด้งขึ้นมาฮะ ตรงตรงคำว่า source chain เนี่ย ข้างล่างมันจะเป็นตัว X กับตัว C นะ เราเลือกตัว C เสร็จปุ๊บ เราอยากโอนเท่าไหร่กด max ไปเลยครับ address เนี่ย คุณก็ไป copy จาก MetaMask มาอย่างงี้ครับ copy แล้วก็ paste ลงไปเลยครับ paste เสร็จปุ๊บ คุณกด confirm แล้วก็กด send transaction เท่านี้แหละครับ เรียบร้อยเลย นี่ฮะ เงินโดนดูดไปแล้วฮะ หายไปในอวกาศแล้วครับ อืม แต่ไม่ต้องตกใจไป เดี๋ยวน้องจะโผล่ขึ้นมาเห็นไหมฮะ ใน wallet MetaMask Bo เนี่ย AVAX เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบหก AVAX แล้ว แล้วเมื่อเรามี AVAX เนี่ย สิ่งที่โบอยากจะให้ทุกคนเตรียมตัวไว้ก็คือเอ่อมากดเพิ่มโทเค็นฮะ แล้วก็ใส่ token address ของ XAVA เข้าไป ซึ่งเราจะหา token address ได้จากที่ไหน โบหามาให้แล้วครับ นี่ครับ มันคือเจ้านี่ เดี๋ยวโบจะ copy แล้วก็ paste เอาไว้ข้างใต้คลิปเนาะ ขอให้ทุกคนทำเอาไว้ด้วย วิธี add ก็ง่ายๆฮะ copy ใช่ไหมครับ มาตรงนี้ กดเพิ่มโทเค็นแล้วก็ paste ลงไปเลยครับ รอสักพักหนึ่งมันจะขึ้นมา แต่ว่าของโบเนี่ยเพิ่มไปแล้วเนาะ มันก็เลยจะไม่เด้งขึ้นมา ไม่แปลกใจครับ อ่ะ แล้วพอถึงเวลาก่อนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยโบอยากจะให้ทุกคนเตรียมตัวยังไง โบอยากจะให้ทุกคนอ่ะเข้าเว็บนี้ฮะ แล้วก็มาตรงหน้า swap ครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยกด bookmark ของเว็บไซต์นี้เอาไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเจอ phishing อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ทุกคนเจอ โอเค คู่ที่มันจะเทรดเนี่ย ก็จะเป็นคู่เหรียญ AVAX กับเหรียญ XAVA นะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่เปิดให้เทรดทีเลย Search address ไม่เจอในเว็บนี้ แต่ถึงเวลาที่เขาเปิดให้เทรดเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือมาเลือกคู่เหรียญนะฮะ เลือกจาก AVAX เนี่ยมาเป็นเจ้าเหรียญ XAVA แล้วก็กด swap เลย โอเคเนาะ ใครที่คุ้นเคยการใช้งาน Pancake Swap มาก่อนเนี่ย หรือว่าใครที่ชอบไปซิ่งเหรียญบน Binance Smart Chain อะไรพวกนี้ฮะ คิดว่าทุกคนคงจะทำเป็นเนาะ ส่วนใครที่ทำไม่เป็นเนี่ย ก็อาจจะดูรีวิวคลิป Raydium ของโบก็ได้ ซึ่งจริงๆ แล้ววิธีใช้เนี่ยมันก็แค่นี้เอง อ่ะ เดี๋ยวโบจะ swap เป็นเหรียญ พี เอ็น จี ดู สมมุติว่าโบอยากจะได้เหรียญ พี เอ็น จี เนี่ย สิ่งที่โบต้องทำก็คือว่าเนี่ยกด swap แค่นี้ฮะ แล้วก็เขาจะบอกว่ามี gas fee ซึ่งเนี่ยตอนคุณ swap เนี่ยคุณระวังนะ โบขอเตือนไว้ก่อนว่าเวลาคุณ swap อ่ะคุณอย่าไปกด max นะครับ คุณเผื่อไว้ด้วย เพราะว่าเราอยู่บน chain Avalanche ใช่ไหมฮะ เหรียญที่เราจะต้องใช้ในการเป็นค่าแก๊สเนี่ยก็คือเจ้าเหรียญนี้เหมือนกัน ถ้าคุณไม่มีเหรียญนี้มันจะจ่าย มันจะไม่มีเหรียญที่เอาไว้จ่ายค่าแก๊ส โอเคเนาะ แล้วบางครั้งมันจะขึ้นว่า error เหมือนกับ Binance Smart Chain เช่นกัน คุณต้องเก็บเหรียญ บี เอ็น บี ไว้เป็นค่าแก๊ส บนเอ่อ Ethereum ก็เหมือนกัน คุณต้องเก็บเหรียญ Ether ไว้เป็นค่าแก๊สเนาะ เจ้านี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณไปกด swap max เนี่ย บางครั้งมันอองครับ โอเค ขอเตือนไว้เท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้คลิปทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการ swap นะฮะ พรุ่งนี้เวลา เจ็ดโมงเช้าก็ขอให้ตื่นมาสูดอากาศก่อนสักหกโมง หกโมงครึ่งจิบกาแฟแล้วก็ก่อน เจ็ดโมงก็อย่าเผลอหลับนะฮะ เข้ามาในกลุ่มโบก็ได้ เอ้ย เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่ม Telegram ก็ได้ หรือจะคอมเมนต์ข้างใต้ เอ้ย หรือจะคอมเมนต์ข้างใต้ YouTube ก็ได้ แต่ที่สำคัญคือถ้าเกิดมีคำถามหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย สามารถเข้ามาถามในกลุ่ม AVAX Thailand ได้นะฮะ เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่าง แต่ถ้าเกิดไม่มีคนตอบเนี่ยก็ลองถามโบได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีใครตอบเลยก็ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ <laughs> โอเค งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะ ขอทุกคนโชคดีกับการพยายามเป็นต้นสาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook โบ แล้วก็กดติดตาม YouTube โบด้วยฮะ จะพยายามนำของดีมาบอกเสมอ แล้วก็ถ้ามีเวลาจะรีบมาบอกเร็วกว่านี้ ขออภัยที่ล่าช้า แล้วก็ <laughs> นั่นแหละฮะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับ ส่วนเงื่อนไขการลง ไอ ดี โอ ของเจ้าเหรียญ XAVA เนี่ยมันยังไม่ออกมาเนาะ ขอให้ทุกคนใจเย็นๆก่อน เมื่อออกมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวโบโพสต์บอกแน่นอน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ